สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปป.ลาวพี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งวันนะครับวันที่3ธันวาคมพ.ศ. 2565ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับต้องขออภัยพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอนกันก่อนนะครับวันนี้วันที่3ธันวาคม วันนี้นะครับกองกำลัง PDF นะครับกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU 3 กองกำลังนะครับมีการทดสอบนะครับอาวุธของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับเตรียมพร้อมรับมือกองทัพพม่านะครับแต่กองทัพพม่านั้นเข้ามาโจมตีรุนแรงมากขึ้นนะครับในพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอนครับ ที่ผ่านมานะครับกองทัพพม่าและกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ได้ปะทะกันอย่างหนักยืดเยื้อยาวนาน ส่งผลให้ทหารพม่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับทหารพม่าและมินอ่องหล่ายไม่พอใจนะครับที่ถูกกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU โจมตีอย่างหนักในพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอนครับ วันนี้นะครับทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กองกำลัง PDF 3 กองกำลังนะครับเตรียมพร้อมที่จะป้องกันและ หากมีการต่อสู้รุนแรงมากขึ้นนะครับในพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอนครับ วันนี้นะครับทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยงนะครับได้ทดลองยิงอาวุธระยะไกลนะครับ เตรียมป้องกันถ้ากองทัพพม่านั้นเข้ามาโจมตีในพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอนนะครับหลังจากที่มีการปะทะกันอย่างหนักยืดเยื้อยาวนานครับ วันนี้นะครับกองกำลัง PDF และกองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยงนะครับได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอนอย่างต่อเนื่องครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นั้น มีการมาทดสอบยิงอาวุธระยะไกลนะครับเพื่อที่จะป้องกันกองทัพพม่านะครับแต่กองทัพพม่านั้นได้เสริมกองกำลังเข้ามาโจมตีในพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอนนะครับ นะครับเรามาลงข่าวที่2กันต่อนะครับมาลงสถานการณ์ในพื้นที่เมืองซินกูเขตรัฐมันตะเลนะครับวันนี้วันที่3ธันวาคม วันนี้นะครับกองกำลัง PDF หลายกองกำลังนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักสถานีตำรวจพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองซินกูเขตรัฐมันตะเลครับ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 13:35 น.นะครับกองกำลัง PDF หลายกองกำลังนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก สถานีตำรวจพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองซินกูเขตรัฐมันตะเลครับ กองกำลัง PDF หลายกองกำลังนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักและใช้อาวุธประจำกายหลายชนิดยิงถล่ม สถานีตำรวจพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองซินกู กองกำลัง PDF โจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้ตำรวจพม่านะครับได้เสียชีวิต5รายนะครับ หัวหน้าสถานีตำรวจพม่านะครับได้เสียชีวิตรวมอยู่ด้วย1รายนะครับกองกำลัง PDF ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับตำรวจพม่าสู้ไม่ไหวนะครับมีกำลังพลน้อยกว่านะครับมีกำลังพลอยู่ประมาณ15นายนะครับเหนียวชีวิตรอด ออกจากโรงพักไปนะครับในพื้นที่เมืองซินกูเขตรัฐมันตะเลครับ ในเวลาต่อมานะครับกองกำลัง PDF ได้เข้ายึดสถานีตำรวจพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในเมืองซินกู กองกำลัง PDF นะครับสามารถยึดอาวุธปืนได้15กระบอกนะครับกระสุนปืนอีกเป็นจำนวนมากนะครับกองกำลัง PDF นะครับสามารถยึดอาวุธของตำรวจพม่าเอาไว้ได้หลายรายการหลายชนิดนะครับหลังจากที่ตำรวจพม่าหนีเอาชีวิตรอดออกจากสถานีตำรวจไปนะครับในพื้นที่เมืองซินกูเขตรัฐมันตะเลครับ วันนี้นะครับกองกำลัง PDF นะครับสามารถยึดสถานีตำรวจพม่าเอาไว้ได้1แห่งนะครับในพื้นที่เมืองซินกูเขตรัฐมันตะเลนะครับ หัวหน้าสถานีตำรวจพม่านะครับได้เสียชีวิตรวมอยู่ด้วย1นายนะครับ การปะทะกันวันนี้นะครับทางฝั่งของกองกำลัง PDF นั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ ในเวลาต่อมานะครับกองกำลัง PDF ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับถ้ากองกำลัง PDF นั้นอยู่ในพื้นที่นะครับทางพม่าจะใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบ เข้ามาถล่มนะครับกองกำลัง PDF วันนี้นะครับทางโฆษกของกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF นะครับได้ออกมาแถลงการนะครับได้ออกมายอมรับว่าได้ปะทะกับกองทัพพม่าอย่างหนักนะครับระยะเวลา1เดือนที่ผ่านมานะครับวันที่1ถึงวันที่30พฤศจิกายนครับ กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF นะครับได้จับมือกับกองกำลัง PDF และกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง KA นะครับ3กองกำลัง ได้มีการปะทะกับกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่เมืองดีโมโซในพื้นที่เมืองพูโซ ในพื้นที่ชายแดนรัฐกะเรนนีติดกับรัฐฉานด้วยนะครับในพื้นที่เมืองไผ่คนในพื้นที่เมืองปายครับ การปะทะกันยืดเยื้อยาวนานระยะเวลา1เดือนกว่านะครับในพื้นที่รัฐกะเรนนีชายแดน ติดกับรัฐฉานนะครับกองทัพพม่านะครับได้เสียชีวิตมากกว่า100นายนะครับได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก ทางฝั่งของกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF นะครับมีผู้เสียชีวิต3รายนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ4รายครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ในพื้นที่รัฐกะเรนนีค่อนข้างตึงเครียดนะครับกองกำลังพันธมิตรกะเหรี่ยงนะครับกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF กองกำลัง PDF และกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง KA 3กองกำลังนะครับได้เสริมกองกำลังอย่างหนักทุกพื้นที่นะครับหลังจากที่ท่านพม่าได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ การปะทะกันระยะเวลา1 เดือนกว่ายืดเยื้อยาวนานในพื้นที่รัฐกะเรนนีนะครับกองทัพพม่านะครับได้ใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้าน ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้ามาโจมตีทางอากาศนะครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหาย58หลังนะครับพี่น้องชาวบ้านได้เสียชีวิต2รายได้รับบาดเจ็บ35รายนะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับได้ใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่รัฐกะเรนนีครับ วันนี้นะครับพี่น้องชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะเรนนีนะครับต้องอพยพหนีภัยสงครามวันนี้ 30,000 กว่าชีวิตนะครับต้องหนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัยนะครับ วันนี้นะครับกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้าโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ของกองกำลัง PDF นะครับกองทัพพม่าและมินอ่องหล่าย นั้นรู้จุดอ่อนของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์และกองกำลัง PDF นะครับที่ยังไม่มีอาวุธที่สามารถยิงเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบของทหารพม่าได้นะครับวันนี้ทหารพม่าไล่ใจนะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้าโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องในพื้นที่รัฐกะเรนนีนะครับในพื้นที่ของกองกำลัง PDF ด้วยนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่รัฐกะเรนนีครับการปะทะกันระยะเวลา1 เดือนกว่ายืดเยื้อยาวนานในพื้นที่รัฐกะเรนนีนะครับกองทัพพม่านะครับได้ใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้าน ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้ามาโจมตีทางอากาศนะครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหาย58หลังนะครับพี่น้องชาวบ้านได้เสียชีวิต2รายได้รับบาดเจ็บ35รายนะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับได้ใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่รัฐกะเรนนีครับ วันนี้นะครับพี่น้องชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะเรนนีนะครับต้องอพยพหนีภัยสงครามวันนี้ 30,000 กว่าชีวิตนะครับต้องหนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัยนะครับ วันนี้นะครับกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้าโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ของกองกำลัง PDF นะครับกองทัพพม่าและมินอ่องหล่าย นั้นรู้จุดอ่อนของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์และกองกำลัง PDF นะครับที่ยังไม่มีอาวุธที่สามารถยิงเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบของทหารพม่าได้นะครับวันนี้ทหารพม่าไล่ใจนะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้าโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องในพื้นที่รัฐกะเรนนีนะครับในพื้นที่ของกองกำลัง PDF ด้วยนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่รัฐกะเรนนีครับ ครับเรามาดูข่าวต่อมานะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองคินอูเขตภูมิภาคสกายนะครับวันนี้วันที่3 ธันวาคม กองกำลัง PDF ได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับว่าจะมีขบวนรถทหารพม่าพยายามเสริมกองกำลังและขนเสบียงอาหารเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองคินอูเขตภูมิภาคสกายครับ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 15:05 น.นะครับกองทัพพม่านะครับมาด้วยกัน2คันนะครับพยายามขนเสบียงอาหารและกำลังพลเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองคินอูเขตภูมิภาคสกายครับ กองกำลัง PDF นะครับได้ไปวางกับดักระเบิดเอาไว้หลายจุดนะครับดักซุ่มโจมตีขบวนรถทหารพม่ากองกำลัง PDF โจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้ขบวนรถได้รับความเสียหาย1คันนะครับท่านพม่าไล่เสียชีวิต9รายได้รับบาดเจ็บ4รายครับ ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นั้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับนอกจากกองกำลัง PDF เป็นฝั่งที่หลักซุ่มโจมตีท่านพม่านะครับที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองคินอูเขตภูมิภาคสกายครับ การปะทะกันยืดเยื้อยาวนานในพื้นที่ เขตภูมิภาคสกายนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่เมืองคินอู ในพื้นที่เมืองเยนมาปินนะครับอีกหลายพื้นที่อีกหลายเมือง ท่านพม่านะครับได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมากทางฝั่งของกองกำลัง PDF ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นกันนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองคินอูเขตภูมิภาคสกายครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ